ตัวนี้แผ่นปะนะครับ ทางร้านมีขายอยู่นะครับ280 บาทรวมส่ง คัตเตอร์มาพี่ นะครับ เดี๋ยวเอาแผ่นนี้คลี่แผ่น ปะก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูความยาวนะครับของร้านนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับที่ให้ไปนะครับ ประมาณ3 เมตรนะ ความยาวประมาณ3 เมตรนะใช้พอนะครับแน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาเราเริ่มปะนะครับ ให้เราปะจากตรงกลางนะครับ จับขึ้นมาก่อน พี่ดึงฝั่งนู้น นะครับ ให้เริ่มจากตรงกลางนะครับ จับกึ่งกลางก่อนนะครับ จับกึ่งกลางแผ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ วางให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรายึด บนล่างนะครับ บนล่างแล้วก็ถอยไปเรื่อยนะครับ คือเวลาปะนะครับ ติดปัญหานะครับ มันจะมีปัญหาตรง มันจะมีการคดนะครับ ให้เพื่อนเผื่อมานิดนึงนะครับ คือถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีขอบตัวนี้นะครับ ไม่สามารถปะได้นะครับ เราต้อง ทำเป็น เราตัดแล้วก็เราก็ต้องพับเป็นฉาก 90 นะครับ เพื่อ ต้องตัดหมดบริเวณนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นประมาณนี้ปะเข้าไปได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรื้อเครื่องนะครับ พี่ถ่ายผมถ่ายถึงเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้บล็อกยิงนะครับ เริ่มจากส่วนไหนก็ได้นะครับ บล็อกเบอร์8ยิงนะครับ เอาไว้ถึงเลยพี่ เอาไว้ถึงประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ ยิงตัวกลางก่อนนะครับ ให้อยู่ก่อน แล้วแต่จะใช้น็อตตัวไหนนะครับ ตัวนี้ผมใช้เบอร์8ยิงแผ่น นะครับ เบอร์8ยิงแผ่นนะครับเวลาเรากดให้ระวังนะครับเดี๋ยวมันจะมีการคดบริเวณนี้นะครับ ไม่ต้องไปตั้งศูนย์ใหม่เพราะว่า ของเรานะครับตอนนี้ พุกไม่หมดนะครับไม่ต้องตั้งศูนย์ใหม่นะครับ แต่เราเจาะบริเวณนี้นะครับสตาร์ทนะครับแล้วก็หาไม้หรืออะไรเข้ามากดช่วยด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับประมาณนี้นะครับ เล็งก่อนนะครับโอเค ครับ แล้วแต่นะครับจะใช้น็อตแบบไหน นะครับความยาวประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ผมใช้ความยาวประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่กะเอาเราก็ใช้วิธีการ วัดเอานะครับ นี่ผมใช้มือช่วยนะครับดันจากด้านล่างนะครับเพื่อป้องกันการคดของตัวนี้นะครับ ของแผ่นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าให้ safety ก็ต้องใช้ ไม้กดเอากันนะครับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เข้าแล้วนะครับบริเวณประมาณนี้ นะครับ โอเคก็กะเอานะครับ แล้วแต่เทคนิคครับตัวนี้ผมเหลือ พอดีผมมีน็อตหลังคาเหลืออยู่ครับผมก็เลยใช้น็อตตัวนี้จริงๆใช้น็อตตัวเล็กก็ได้ จะสวยงามกว่านะครับ บะไปเรื่อยนะครับ ขันพออยู่นะครับ เวลาขันให้ประมาณอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวมันจะ หลวมนะครับ นี้นะครับ280 บาทรวมส่งนะครับตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดให้กะให้พอประมาณที่มันพุกนะครับ12 เซนนะครับ280นะครับทางร้านขายอยู่นะครับ ขยับมาพี่ นะครับ อัดจากด้านล่างนะครับ มันจะคดนะครับถ้าเกิดเราไม่อัดให้มันเป็นเท่าเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ยึดกับพลาสติกนะครับ ก็อย่าลืมครีมตัดด้วยนะครับต้องมีครีมตัดด้วย นะครับ พี่ตั้งใจถ่ายหน่อย โยกตั้งใจถ่ายหน่อย ใครโทรเข้ามาเหรอ น้องวุฒิเดี๋ยวก่อน ประมาณนี้ปุ๊บนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ280 บาทรวมส่งนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ โดยประมาณนะครับ ดูครับ เวลายึดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะทำสีใหม่นะครับ ทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ คลุมไม่รอบตัวเครื่อง แล้วก็ใช้ครีมตัดนะครับ ตามต้องการก็ประมาณนี้ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างครับ280 บาทรวมส่งนะครับ แผ่นละ280 บาทนะครับ ไว้ปะพุกเครื่องซักผ้านะครับขอบคุณครับ